สวัสดีครับท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่านครับ
ต้นหยัง
ช่องเด็กบ้านสวนขอนำเสนอสมุนไพร
ต้นมุงมัง
ม่วงมัง
โอ้ยอดมันอ่อนเป็นตะกินกับ ป่นเนาะ แต่พ่อใหญ่ยังไป หยิบตรงนั้นย่างเข้าไป
สมุนไพรม่วงมังมีสรรพคุณแก้ไข้บำรุงร่างกาย เป็นยาเจริญอาหารช่วยขับลม
มันบ่ทันเป็น
ช่วยระบายความร้อน ช่วยแก้ร้อนในกระหายน้ำขับเสมหะและแก้บิดครับ
ยอดมันอ่อนมันกินได้บ่
ที่แค่นี้ยังบ่เคยเห็นเลย
บ่ เมื่อกี้ก็ป่น
เป็นหยอดหยอดบ่
สมุนไพรม่วงมังเป็นสมุนไพรที่มีชื่อท้องถิ่นอื่นๆเรียกหลากหลายชื่อนะครับ
พ่อใหญ่เกิดมาอยู่
เช่น ต้นเก๊ก
นี่ก็แม่นบ่นั่น
ต้นวงกฏ ต้นบงกฎ
นี่แม่
ต้นส้มป้อง
ย่างไปดู
แถบภาคเหนือเรียกนะครับ ต้นม่วงมัง ต้นบากมัง
โอ้นั่นใบมัน
ต้น
นี่แม่นต้นแถวนี่แม่นหมดเลย
บงมังแถบอีสานเรียกนะครับ ต้นสันพล้านางแอ
มันก็เกิดเป็นกลุ่มเป็นกลุ่ม
แถบภาคกลางเรียก
เพราะแตก
ต้นแคคอแห้งต้นสีฟัน
มันแตกแขนงมันแยกกออิหยังมัน
แถบภาคใต้เรียก แต่ก็มีชื่อสามัญเรียกว่าต้นเฉียงพระนางแอครับ
พ่อใหญ่บ่ตัดไปเฮ็ดยาง
ลักษณะทั่วไปของต้นม่วงมัง ต้นม่วงมังนั้นเป็นพืชขนาดกลาง ถึงขนาดเล็ก ไม่ผลัดใบ ลำต้นก็ตั้งตรง เป็นทรงเรือนยอดทรงพุ่ม
ต้นมุงมัง
รูปกลวยกว้างและกระทึบ
เอาต้น เอาลำต้นไปเฮ็ดยานะ
เปลือกต้นส่วนมากจะเป็นสีน้ำตาลอมแดง ถึงสีน้ำตาลอมเทา ผิวเรียบ และมีรูอากาศมากนะครับ หรือเปลือกต้นอาจ หนาแตกเป็นร่องลึกตามยาว ส่วนใบก็จะเป็นประเภทใบเดี่ยว ออกเรียงตรงข้ามสลับกันตั้งฉาก ลักษณะของใบก็เป็นรูปรี หรือรูปไข่กลับ แผ่นใบเกลี้ยงหนาและเหนียว
ตัดไปเฮ็ดยานะ
หลังใบมีสีเขียวเข้ม
เอา
ยอดอ่อนเป็นสีเหลือง ส่วนดอกก็ออกดอกเป็นช่อแขนงแบบ กระจุกสั้นๆ มีดอกย่อยจำนวนมากและมีขนาดเล็กเรียงตัวกันแน่น
เอาต้นนี้นะพ่อใหญ่เอาต้นนี้นะ
เป็นช่อกลม
ครับ
ผลก็เป็นผลสด
จะเอาไปเฮ็ดยาพี่น้อง
แบบมีเนื้อ ลักษณะของผลก็เป็นรูปทรงกลม ขนาดเล็ก ออกเป็นกระจุก ผิวผลเป็นมัน มีเนื้อบางสีเขียวห่อหุ้ม ผลอ่อนจะมีสีเขียวเมื่อสุกจะเป็นสีแดง และเปลี่ยนเป็นสีม่วงแดงเมื่อสุกจัด
ต้นมุงมัง บ้านเฮาเอิ้นมุงมังภาษาน่ะอาจจะเอิ้นต้นมั่งมี ภาษาไทย
สำหรับด้านสรรพคุณของต้นม่วงมังนั้น
ต้นนี้มันกำลังออกยอดใหม่เนาะพ่อใหญ่เนาะใบอ่อน
ลำต้นใช้ต้มน้ำดื่มช่วยบำรุงร่างกาย ช่วยทำให้เจริญอาหาร หรือใช้เป็นยาเจริญอาหารสำหรับสตรีหลังคลอดบุตรนะครับ ลำต้นใช้ฝนน้ำดื่มช่วยแก้ไข้ หรือจะใช้เปลือกต้นนำมาต้มกับน้ำอาบ เพื่อช่วยรักษาอาการแก้ไข้ตัวร้อนและแก้บิดได้ด้วยนะครับ ช่วยแก้อาการร้อนในกระหายน้ำ และช่วยระบายความร้อน ส่วนแก่นของต้นช่วยในการขับลมครับ สำหรับประโยชน์ของต้นม่วงมังนั้น เนื่องจากต้นม่วงมันเป็นไม้ยืนต้น และมีผลสุกใช้รับประทานได้และมีรสอมเปรี้ยว ต้นนั้นเป็นไม้ไม่ผลัดใบในช่วงฤดูแล้ง อีกทั้งดอกก็มีกลิ่นหอมจึงเหมาะที่จะนำไปปลูกเป็นไม้ให้ร่มเงา
แสดงว่ากำลังจะออก
หรือเป็นไม้ประดับได้ดีเป็นอย่างยิ่งนะครับ
ใบ กำลัง
ต้นม่วงมังนั้น จัดเป็นไม้โตเร็วจึงเป็นพันไม้เพื่อปลูกป่า ป้องกันอุทกภัยได้ดี และเนื้อของไม้ม่วงมังนั้น เป็นไม้ที่คงทนแข็งแรงและมีลวดลายที่สวยงาม จึงนำมาใช้ในงานก่อสร้างทั่วๆไปได้ดี หรือทำเป็นเครื่องมือทางการเกษตรก็ได้ ทำเป็นเฟอร์นิเจอร์ก็ได้ หรือจะใช้ทำฟืนเผาถ่านให้ความร้อนสูง ส่วนผลสุกก็ยังเป็นที่
ต้นม่วงมัง เอาส่วนเอาลำต้นไปเฮ็ดยาเนาะ
โปรดปรานของ จำพวกนกกระรอกหรือสัตว์ป่าต่างๆได้ดีอีกด้วยนะครับ